สวัสดีครับ โอ้วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกได้มีโอกาสต้อนรับ วี พี ซุปเปอร์ วี ไอ พี แมวหาวันนี้มาช่วยตาอิน พ่นสีกระเบื้องนะครับ พอแล้วอุ้ยช่วยตาอินจนผมขาวหมด <laughs> ผมก็แฉลบมาหน่อย มาแรงนี้มีเมนูเด็ดนะครับ แกงอ่อมจิ้นนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเขาจะ กันนี้จิ้นยังหมาเตือครับตำเครื่องล้อเลยน้าอุ๋ยเนาะ มาครับมือหมาเตืออ๋ออุ้ยตำกันมั้งตำนะครับเดี๋ยวกันใจเย็นกันโอ้มีเครื่องเทศเนาะครับเนาะ นี่เป็นหอมแดงหอมขาวใส่ขมิ้นไปเห็นหน่อยนะครับ ข่าจะไข่ห้ามลืมนะครับ อ่าโอเคอ่ะพริกแห้งกะปิพร้อม จัดอุ้ยจัดดูขาวหมดผม <laughs> หุ่นสีนี่
ปุ่นไม่ได้ปุ่น
เดี๋ยวสั่งกุ้มไม่แต่อินสักกุ้ม มาวางโคก <laughs> ลืมหลายแล้วก็ตำพริกได้มันตำหลายวันละ ส่วนไอ้ก้อนได้ใช้เขาเนี่ยเหมือนเมินเขาจะโพสมานะครับ <laughs> เดี๋ยวไปลุยตัวทีมงานตั้งเชียงรุ่งก่อนนะครับบ่ลืมกันนะครับเออรับรอง แต่ช่วงนี้มันก็ยังบ่ลงตัวเลยเนาะมันนี่ก็เริ่มจะแปลงห้องจอดรถก่อนนะครับ ฟ้าฝนมาอำนวย เดี๋ยวคืนไปหนองมาก็ฝนไหลฝนห้ำ ครับ ดีเนี่ยมีบ้านไอ้บุญบุญอยู่ท่านนะครับเนาะเลยไปอาศัยกินกันท่าน เออในหลายบวกแล้วนี้มือหนึ่ง ใส่กะปิยัง
ยัง
อ๋อใส่กะปิเลย ผักที่เตรียมไว้นะครับก็มีต้นหอมผักชีเนาะผักชีฝรั่งเออผักชีใบเลื่อย พริกจินดาครับใบบกกูด ข่าจะไคร้ หากผักชีนะครับเนาะ หากผักชีนี่เขามาตำก็ได้นะครับ นะครับจุดแกงอ่อม จีนยังผมมาเตือนครับแกงเย็น <laughs> อ่านี่แต่อิน สลาเก้า นั่นละ ทำกึ่งตกไปกึ่ง <laughs>
มันโดดมันโดด
กำเตอะ โอ้ได้เลยอี
ทำไม
โอ้ มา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 ให้จัดการเอง
จะเล่น
แต่อินจะเป็นแม่งานนะครับ <laughs> อุ้ยเป็นลูกมือ เออพอแล้ว ตั้งแต่ ช่วยคนสีนี่มันได้เนาะผมขาวหมดเนาะ <laughs> ก็แล้วในฝันได้เนาะ
ขนาดไทยยังไม่ได้ผลนะยังขาวอยู่
ตอนนี้เตรียมไฟไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวทีมงานยุคเก้าศูนย์เขาจะมาหา <laughs> มากินข้าวแรงด้วยกันวันนี้ ไม่ยังกินวันนี้ แรงนี่
ไอ้กินต้ม
เจ้าตัวเหลือง
เหลียง
ไม่อยากกินนี่แรงนี่
ที่เก่าเลยจ้ะ
อย่าจวนปะเนี้ยเขาซอยมานะครับแรงเนี่ยเขาซอยมาตอนนี้
อ่ะ
ตั้มตั้ม
ไปพอ
อย่าจวนก็มาเอวหันหลานด้วย มา ครับวัยรุ่นยุคเก้าศูนย์เขา <laughs> กินแกงอ่อมกินมาตั้มมาเดียว
โอเค
พยาคัดเจือท่าแล้วกัน
ปิดก่อนปิดก่อนเสียงล่ำ
บอกแล้วนะ นะครับมาถึงตั้มเดียวแน่ นะพี่ขายว่าลำเดียวนี่ตั้มให้เจ้าละ
ตลาดก็มาเนี่ย เออนี่ลอง
ได้ยินเสียงคนเอาจีนมาส่งแล้วจะออกมาจากในหมู่หูได้หมู่หนึ่งนี่นะ อืมนะครับ
ไอ้นี่
ไหน ของโก้งขึ้นแล้วกะ <laughs> เนี่ย นะพี่ขายหมด
พอของมาดีเหนียวนี่
เออ โอ้นี่เป็นจิ้นหนูไม่หลายตัวนะครับแล้วนี่แกงอ่อมหนูเนอะ นะครับ นิดละ ไอ้พวกนักร้องลำวงทิศพ่อม เข้าท่าเข้าท่า ทีมงานไปบงใต้มละกัน ยุคเก้าศูนย์ สุดยอด นะครับอืม เออเอ้าหม้อ เตรียมไฟก่อนนะครับ โอ้ฝนจะไปตกเตอะคืนนี้เนาะ
เดี๋ยวถ้าพ่อจะยกมือ
เออเออหม้อกะล้อกะ
มาข่าวทางล่างของเราเลย
มันตึง ตับตับอ่ะ อ่าวันนี้หนูหนูได้มาหลายตัวนะครับอืม เปิดครัวมาเฮือเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาจะกุ๊กป่อง
เจียนี่เด้อ
คุณลิ้น สุดยอด
มากะสาวเสิร์ฟ
ผมแต่มันแหวกอยู่ตรงนี้อยู่ครับเดี๋ยวนี้อยู่ตรงบ้านเป้ยเขานี่อยู่ครับ
สาวเสิร์ฟสาวเสิร์ฟ ไป
แมงนั่น แมงโควิด
ที่หนูเขาเป็นตีนอยู่เนาะ
เห็นลงมาพี่
แต่เย็นอืมเนี่ยอ่ะกุ๊กก่อนครับ
เห็นอยู่ให้ซัก
ทยอยมาแล้วครับ
มันเหลียกำนั่นน่ะเอกอะมันถึงว่า
แกตัวใหม่ คือโดนฝนฝนไล่ปัดตะปัดตึ บรรยากาศกำลังเหมาะอ่ะเนาะเอกเนาะ
เอาก่อนเปิ้นในหลวนนี่นะตึ้งดีใจ
เปิ้นว่ามันจึงฟังมันจึงแบบนี้แต่เปิ้นว่า
ว่าแต่ก่อว่าตัวมีปิกอัพคนมีรถเคียร์คนจะกว่า
อ้าง อ้างอะไรก็ได้ โอ้โห
ฝนตกอยู่ในที่งำ
ลมมาตึงๆมันพอละเปิ้นว่าถ้าแล้วยก เข้าปืนเห็นต่ำเดี๋ยวมันก็มีกระตกกระตาย
เออ
มันก็ตึงตันแหละมันเขาตู้แต่มันคล้ายแบบออกขับ
เปียว
โอ้หัวหน้าคมสัน เอาเหงา
เฮ้ย ได้ เอ้ยยกล้อใครข้าก็วะ
เออเอาอย่างมาโชว์กันไหน
เรา
โอ้น้ำผึ้งมาแล้วครับเนอะ เอฟ ซี ครับ อันไหนสนใจนะครับ
สติ๊กเกอร์นะครับแบ่งเลยเลยเลยครับ
โอ้นี่เป็น
แต่ตั้งในจะเป็นนี่นะครับโชมไรนี่
แฟนชายของ เออไม่ใช่แฟนชายคือโอ้
โอ้โอ้
โจ๊กแตกครับ
โลโก้ไผ
อันนี้โลโก้โลโก้
โอ้ยันไง
อืม
นะ
นะพอพอชัดๆนี่นะครับ
ไอ้นั่นกะ
มันบอกไข่แจ่มอ่ะ
คนมันนอก
เนอร์ครับ
ปลา
เอาต้องต้องเอาเอาเป็นภาพพื้นเป็นสีเหลือง
เอ อเอาบ้านนอกป่าตาพี่เดียวว่ะ
เออนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นอก
แล้วไม่ไหนจะได้กินนี่เมาอู
สนใจทักได้นะครับเนอร์
ถ้านอกล่ำนี่มันมันอย่างนี้
เดี๋ยวจะมี น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้หานเจ้าล่างมันเกี่ยว
ไปแก้
เพราะว่า
หมดแล้วคนหัวจะได้มา
ไว้อย่างมีอย่างน่ะ
เออ
กินนี่หุกันฟังให้มันได้
เดี๋ยวจะ
ก็นักกันว่าว่าไปอยู่ว่าเขียวก็
ไปรีวิวตอนที่ว่าหางมันเป็นยังไงยังไงนะครับเออ
ของเราอะอะไร
นี่นะครับ สนใจทักมาได้นะครับเอาไว้
เพิ่งมันได้ฝนพอสองวันว่าฝนตกเนี่ยเฮ้ย
เอาไว้ไปอัน
ก็
เป็นอันอย่างก็
อ๋อเนี่ยเนี่ย
อย่างตั้มเดียว
ของชำร่วยเนาะเวลาไปดำหัวนะครับคนเฒ่าคนแก่ช่วงสงกรานต์นี่นะครับ
แก้วด้วย
สั่งมาได้ครับผม
เริ่มต้นสองร้อยห้าสิบเลย
เออ
พอจากปิ๊กบ้านก็เปิง
ถ้าบ้านนอกปานกลางเลยมันก็ต้อง
เออเออแม่น
กา
พอประมาณ
ครับเดี๋ยวจะแจ้งราคากำนะครับเนื้อว่าพึ่งพึ่งปีนี้มันเป็นได้คุณภาพ
เปิดมามาของมาต่างอย่างนั้นก็
นี่ก็ของแต่
นะครับ
ครับอันนี้ยัน
รับรองใส่กิ๊ก
ครับ
เออบ้านนอก
อืม
อันนี้เดี๋ยว
อ่ะบ้านนอกมันมีหลายระดับอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ต่ำ
บอก
แล้วแล้ว
ครับให้เออ
ต่ำ กันดาน
นี่นะครับ
คงติดจ่องสองกายยันมันติดยันรอบสองนี่กันหนึ่งกัน
อืมใส่กิ๊กเลย นะครับรับรองผมต้องห่วง เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะแจ้งผมกำนะครับ เนอเขาจะดู
มีคือไม่หยอก
การนั้น
ทำกันว่างไว้
น้ำผึ้งปีนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงพ่องนะครับแต่คงมาเกินมา
อย่ามาใกล้
แต่หาไม่ได้ขาห้องก็ตึมผัก
เกินอัน ที่ว่า เอฟ ซี จะซื้อได้นะครับ มันรับรองนะครับสุดยอด
มันถึงมีแล้วนะ
ครับเริ่ม
ครับ
ใจยังไอ้พ้นประมูลไปแล้วมันไปเกี่ยวกับหมู่บ้านอย่างแหมก็
คั่วนะครับเนอ ใส่น้ำมันลงไปครับ
เดียวมันจะจ้างคนอย่างนี้กัน
มันมันจะของเขาก็ครับแบ่ง
มันปัจจัยยังไอ้ตัวจะขายบัตรเนี่ยต้องให้มาเทศฮื้อพงเนยไหนนอ
แบ่ง จะว่า ว่าถึงเลย
ยังไอ้พ้นเปิดมีเงินแน่
ข่าวครับ
<laughs> เอาเปิดประเทศร้อนแล้วแต่เปิดหน้ากะ
ทำไมเนี่ย
โอ้จะไปว่ากำให้เดียนจอมเบ็ดมันจะได้แบก
สองปัญหาเดือนละ
แบกหามๆนะ
ถ้าที่ขายบัตรได้ที่กับชื่อเบ็ดก็
อืมความหอมหอมก่อนนะครับเนอ
ปัดจอมก็เอาป่าไปขายอ่ะ
ฮะ ฉัน
แม่
ฉัน สองพันห้านี่
ฟังอูครับ
ผมผมแล้ว
ไอ้พลยังดีไอ้พลเปิดก็อีเปิดยังไงเปิด
เบ็ดมาแล้วโลดไปขายอ่ะ
ถ้าอ่างขาดทุน
ไอ้สัน
เขา
ก็ขาดทุน
ไอ้สัน
เขาอ่ะ
บักกี่ปันนะ
ไม่ใช่สันมาได้หวิ
งอ
อ๋อ
ไปฉันเนี่ย
ไอ้ใจไอ้พ้นไอ้พ้นนี่นะ
เปิดหุ่มมาได้ขนาด
กิ๊ก
ไอ้
หนองบัวขาดทุน
ครับ
พ้นมันมันมีหลายแผนเขาจะก็เออ
ได้หมื่นห้าอยู่ชื่อน้ำมันได้ป่าได้ขายถึงหมื่นได้ดอก
ไม่ใครตาม
หมูหัวกับ
ป่า
สองหมื่นห้านี่ก็คือ
ตัวเขาหมูหัว น้ำใต้มาเดี๋ยวพอเด้อแ
เดือนสองพัน
อันนี้นี่อย่างน้อยถ้าว่า
ผนห้าแผนหกละ
โอ้
มันบ่นักได้มัน
เออ แน
เอาไปเปิดเนี่ยไปซื้อ
่
ไอ้พ้น
ถึงมา
นี่ฉัน
ก็ดึงได้
อยู่
อืม
อย่างน้อยก็สามหมื่นก็ดึงได้นี่นะ
นี่ฉัน
ว่ากิ๊กมันหอมกันนะครับ
สองหมื่นห้านี่ได้ประมาณเดือนละสองพันกว่าเนี่ย
ไปได้นะบ่หูตั้งเพศมันบาดได้
ความจริงมันนี่นะ
น่าจะเดือนละสอง
ถ้าว่าวันน่า
อืม
พันนะ
น่าจะได้ต่อวันนะลองเอาเพิ่มมาอืม
น่าได้เลยอังไอ้ จิ้นจิ้น
มันใจ ไอ้ร่อนคือไอ้พลมันจะเป็นคนจอมเบ็ดที่แน่เข้าใจกันนะ
จิ้นหนู
อืมอืมนั่นแหละ
ถ้าเป็นหมูจอมเบ็ดนี่มันจะไปยัง
มัน มันกว้างไว้ตั้งแต่ของเนาะ
เออ
เดี๋ยวเขาถึงหู้
หมูแบกของก็จะว่ามันจะแค่เนี่ยของมันสี่คน
มาหอมละ อ่ะนี่หนูลงไป
ก่อนอันนะครับนี่
อ่า
นี่ได้หนูหลายตัวหน่อยนะ
นั่นครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ คนหลายอืม
ถ่ายเองทำเองไป
อืม
ใช่กะ
ได้อยู่
มัน
ไปแต่เนี้ย
มันอยู่ทีมงานได้จะใดนี่
จดโม่ก็ แดงหน่อยนี่ออก
มันมันยังบัดยังตันนี่แต่
จะดื้ออุ๋ยอะ
เงินดู
ไงเพราะมันใหม่มัน
อืม
มันน้ำหัวมัน
ใส่เนี่ย
ทีมคอเล่าอีก
มีเตีย
เออตี
อืม
หางมันแดงหมดอ่ะ
ตีตีไก่แบบนี้กับนี้ไหนล้วน
เออ
ตัวเพิ่ง
อืมรับรอง
แต่เพราะว่ามันยังมามา
อันอันนี้
เหมาะ
มันบัดยังมาตกตะกอนไงอันนี้ตีมันเข้มๆเนาะ
แน่นะครับ
อันนี้เพิ่งเพิ่งทางแดง
เป็นเพิ่งเก่าเพิ่งเข้าเมือง
น้ำป่านะครับเน้อใส่ไปนะครับ
ทางมัน
มันแบบนั้น
ทุก ใครชอบ
มันอ่อนเลย
น้ำปลาอันหยังก็ใส่คั่วไปตัวนะครับเหมือนเดิม
มันเหมือนมีไข่ของหลวงไข่เขาออกหมดแล้วเนี่ยเพราะผมไม่ได้กินไข่กันแล้วอยู่
แต่ว่าไอ้บีบน้ำหอมมิ่งเขาใส่เต๊ะตื้อนั่นนะ
นี่แหละ
มันจะเข้ากันเลย
ข่าจะไข่ครับ
มิ่งกับพึ่งนี่นะ
ข่าผักชี
น้ำมิ่งน้ำหัวลงลงบีใส่กันว่า
พี่กามันตกตะกอนได้หรอ
โยนตีเลยนะ
ลองไว้สักปีมันก็กลายเป็น
อันนี้เขาจะคั่วไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
น้ำตาลในทั้งรูมนะแข็งทุกดึกหรือน้ำตาลนี่นะ
นี่เจ็ดร้อยอ้อยัน
ฮะ
ไปว่าถ้าเขาเอานั่นนี่นะไปอันนี้
คั่วไปเรื่อยๆนะครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบกันนะ
ต้องใส่น้ำเตือนนะครับมันกลนเอา
เป็นไง
ลองเกยแล้วลองเอาน้ำใส่
ลงมามันแห้งไงหรอกเจ้าแห้งแล้วล่ะ
ครับเนี่ยคั่วเต็มที่แล้วนะครับอืม
เออจะเข้าหน่อยแล้วเหรอ
อันนี้กิ่งฮักได้สวนเลย
หมดละ นี่น้ำใส่นะครับเน้อ
แล้วก็กิ่งน้อยๆนี่ฮักเมื่อละถึงฝ่ายมันฮักลงมาเต็มแท้เต็มแท้ดัง
ลมแห้งเนาะสมมติลมแห้งเนาะ
เราใส่
น้ำล้างคกไว้วันนี้ผมใส่
พอถนนกินไปของด้านเนี่ย ไปท่องเที่ยวเนี่ยป่า
เรา เดี๋ยวมันแห้งมันได้
เข้าไม่ถูกขวางน่ะ
เออ
ก็ของ
มันได้
ต่ำ
ของ
ฟิว
เช้าเราใส่ยมดก็เหอะ
จันตอหยอกโดนสองเก้าไอ้เก้าน้อยอ่ะนั่นน่ะช่วงนั้น
เป็นใน
ยกเข่าเลยก็
เออเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มผมหน่อยนะครับ
เตี่ยไม่มาหมดแล้วนะ เกี่ยงมันนะ
เจ้า
อืม
แต่เราห่อ
เอ้ยตะวันสั่งมานั่งตะวันก็
นี่ร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นขัวก็ได้
โดนน้ำอย่างนี้
แก
นะ
แกจะที่เกิกเลยกะ
ตะวันอย่างนี้
กำกำมันพึ่งได้ละ
โจหันไอ้ยันกำก่อนนึกว่าแม่นไอ้ยันกินกินเหล้านี่ที่เราทอกไปหยอกกลายเป็นน้ำเอ๊ะเกี่ยวแหลกกันตุ้ย
เออ
ไม่
หนอ
ต้มเอาต้อง
โอ้โหอุ้ยมาซึมแต่ว่านี่
ต้องโลเขาบนัก เอามาเป็นสายต้องเฮ้ย
เมาสีบนหลังคากะ
บึก ฮาลานฮาลานฮาลานบึก
แม่นคือว่าเขาเขาอาศัยมาจอม
ที่ทำขีบได้
มา
เออเขา
เออ
จอมเอา
เปียอะไรใหญ่เด้อ
ลืมนะครับติดต่อมาได้เนอะน้ำผึ้งเดี๋ยวบอกราคามกำนะครับ
พอเขาไปประมูลยังใช้อ่ะ เขาประมูลแต่อันนี้เขาเขา
มันมัน
เป็น
สลาสุกรถไถมาเกตคุ
เป็นภูมิน้ำเป็นนี่กับเรียกกับแม่ของหมู่บ้านก็
ทันควันอ๋อ
ไปไหนมูนะ
คือของหมู่บ้านกับแม่เจ้ากับแม่กับเปิด
วิกมาเถียงตั้มเดียวนี่ร้านตาเข้ามันจะพอ
การพัฒนา
จ้างไว้จะได้ก็ไว้ให้หมู่บ้านหนึ่งกันเนาะเรียกว่าหน้า
ผมใส่ ลำโพงต่ำ
โอ้ยไปไหน
ถ้าได้ลงมือเถียงแล้วมันก็เอาจนนี่ปะเนาะ
มันจะไปนอนอ่ะ
แต่ต้องตั้งก้างเอาต้องเป็นถึงอาณาเขตของคุณ
มันมีเต้นส่วนตัวเนี่ยนอนในบ้านมันได้มันเตียว
ก็เด้อ แต่มันนี่เขาต้องเถียงมัน
จมจมเตียวเตียวอ่ะมันงดคืนนะ
มันแบบแป้
เอาเถียงเถียงเถียงผมหนัก
คนในบ้านได้รับ กางเต็นท์นอนเลยอืม
มันแบบแป้เขา
เอา
ปรุงให้หน่อยครับ
ก็ไล่ออกอย่างดีกะหมู่บ้านเนี้ยคนเดียวมันดีกะไอ้เนาะ
รส นี่ครับ
พอหมู่บ้านซ่อก็มีส่วนยางมันนั่นเหรอไอ้เนาะคนหมู่บ้านซ่อเนี่ย
อืมหนูนี่หลายตัว
มันต้องขายมัน
รวมกัน
มันจะหนักกันมันก็จะหนัก
อืม
ก็บ้านซ่อแล้วหรอนั่นน่ะ
หนูปุ๊ก ทั้งร้อยหลวงเพื่อก็มักอยู่
ย้อนอีนี่เขาพอลงนึกป้อมมาแล้วน่ะด่าอย่าง
เรียกเขา เรียกเขามาตั้งกลุ่มคนเดียว
นี้นี่ไปนะปีน้อง
พริกจินดานะ
เขา
ไว้ไล่เนี่ย
ครับที่ซอยไว้ลงไปด้วย
เนี่ยกระเทยท้อมไหนเลยท้อมเนี่ย
เยียงนะ เยียง
นั่งนู่นช่วยกันว่ายกว่ะ
สุดเด็ดสุดเด็ด
ว่าลงนึกย่ำว่าของไผ่ของมันดีนี่มาไอ้นมพอเนี่ย
อยู่หนองลาน
อืม
พอบ้านไอ้ร้อยเนาะ
ครับ
มาตั้งไปอยู่หนองลานเหี่ยไปตั้งปุ่น
ใจ
ไม่มาคูดแล้วใส่ไม่รุนกันเลยนะครับเนี่ย
มาพี่เต้เนี่ย
แต่พอ
โอ้นี่ไปกัน
แต่พอเด้อไอ้ร้อนเนาะเอากับว่าเนาะ
น้ำประมาณนี้นะ
จะได้ไทยจะบอกป้อมาถึงอ่ะ
มันมีดี มาใส่ด้วยนะครับ
ในนั้นเขาเลยมันในนั้นเขามัน
แกงอ่อมหมูนี่มันต้องเน้นขมหน่อย
ไปได้ได้ละโมนั่นจะ
ครับ
ก็ติดลงนายกนี่
ที่คาดไปโอ้
แฮมเตี้ยเดี๋ยวไอ้นมเนอะไอ้
มันได้หกเลย
ช่วยแฮมเตี้ย
อืม
ถ้ามาหมู่ห้าจะไปหมู่แปดเลยต้องผ่าน
แดงมันมาติดแต่ปากกลาง
ไม่
ไป
เลยจ้ะ
บะขูด
เต็กนี่
เออเออตีแยกกันนะ
มันบ่ใจเนาะอันนี้มันเข้าหมู่สามนี่เนาะ
นั่นมัน
เออ
คนละหมู่เลยเนาะ
เออ หมู่ห้าหมู่แปดได้จะได้เนาะมันมันต้อง
อืม เหมาะ
ผ่านหมู่สามก่อนนี่เนาะหมู่สาม
ครับ
เด็กอ่ะ
ปลาแดงตรงน้อยอ่ะ
พอบักไอ้เปิ้นมันเล่นเห็นละเอาว่าวมันอูตะว่าวลำด่าความช้าเดี๋ยวก็ห้ามได้อูเดียอีก
มา ได้ละอืม อืม ผงนัวนะครับอืม
เฮ้ยเกิน
แต่นาทียังตันมัน
อืม
เงียบเนาะ
จ้ะ
สักสองจอน
มันอู้ไอ้รวดมันตึงตักเขาเลยเนี่ย
บันล้ำกับคนป่วยละงานนี่แกงอ่อมหนูอืม
เออ
ไม่ลองดิเพราะว่าถ้ามึงได้เข้านักือมมึงอมขี้โหหน้าไปเลยอ่าเกิดขึ้นมาแล้ว
อ ม หอมไม่ดี ใส่ตัว ครับไปแก๊ส
เจ้าไปแปดโมงไปอ่ะ
อม
ลงตามกันนะ
เออ
ฮะ
น้ำชา
ต้นหอมผักชี
มันจะเกี่ยว
บางยา
นะครับ
มันจะเข้าหรอ
เข้าบางยานะขอ
ชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะเนาะ
เปิ้น เปิ้นแข่งกันอย่า
อืม
ออมลงใส่นะครับ
หน่อยหลองมันเนี่ยข้าง
ครับ
อืม
หัน
ได้นะ
สัมปีศามันอูกูจะโอ้ไป
อ่า
ไปจะได้ลองกับปลาเจ้ากะ
อืม
ไปท่ามานะมันได้นักอมขี้หูนาเลยเด้อสั่ง
บอกมันเลย
อีป่าก็ไอ้
เฮ้ย
ว่า มาเอกตัก
ก็น้องไรเบอร์อย่างวะ
สองคนไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกก็ปเลี้ยงมันได้
เออ
จ้าจะแทง
กันตึ้งมานี่สักอย่างละ
ขอตังเตียวหันแทงนาฮืออีกอะเส้นไม่ได้ก็อ่านตามนั่นอีกอะ
เออ ตักไปกำน้อยกำน้อย เนาะ
ไอ้เล็กก็ติดต่อฮือไม่ได้ก็
เย็นแล้วเอาใส่น้ำแห้งเออ
เล่มไปอู้ป่าห่วงไปอู้กับลูกกันพุ่นอิ๋ว
เย็นแล้วเดี๋ยวเขาจะ อุ่น แกงทำไม
ไอ้รอด
อิ๋วมันจะปลูกนาแล้วน่ะ
อืม อืม
เหมือนจะเป็นของอิ๋วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีเอาดีไม่เคยร่วม
เรื่องของกับ
ปันเอาไว้
กันอืม
สองถ้วยบนเนาะ
อืมสองถ้วยไปก่อนอืม
ป่ามันมีหลายถ้วยอยู่เป็นอย่างกินดินใส่น้ำมาก
ใส่ดีตัวพอได้เราก่อนอม
ว่ามันเลยเป็นใส่รักแล้วนะ
ดีวัวดีควายใส่ได้
มัก
โอ
เนี่ยคือพอมันยาถั่วเหลียงสองไห่บนพ้อคือพอไห่ไปเกี่ยวบ้านหัวถั่วเหลียง
น้องสอจอนี่อัน ถ้า
เมียมนั่นเหรอ
ถ้ามักใส่เอาถ้วยนี้อ๋อ
เมียมเนี่ย
เกี่ยว
โอ้ป่าล้วนเขาจิ้มก่อนนี่
ผู้คน
อ๋อ
ไม่ต่อ
ดินนี่ถึงได้
ปะโตแกงอ่อมหนูนี่นะ
ถั่วดินดินเหนียวน่ะ
จะได้
อืม
หลายตัว
จะเขา
ไหน
อยู่นะเนาะ
จะปลูกหน้าใดนี่
เออนะครับ
อืมกลัวจะได้มาโทษหลายตัวเฮ้ย
เดี๋ยวอันมันหน้าเข้าจะก้า
แม่น
หน้าฝนกะ
อืม
เขาต้องปลูกเข้ากันนี่
อ๋อสัน
นี่เนาะ
ปลูกไหนปลูกในตรง
ครับ
ปลูกตรงกะ
ว่าถั่วดินในตรงใครจะมา
ก็ให้ก็บ่ใจมีหรอ
จะไปกึดด้วย
ไปปลูกตั้งใจหนาเนี่ย
ไปปลูกปลูกถั่วดินในตรงบ่
เออ ได้เนาะ
กึดอ่ะ
ก็ไอ้ตัวไปอู้จะได้อู้ไปแบบต้องคือจะได้พอลุงหมายเป็นยังเจ้าของหมู่บ้านเขาปลูกมันนั่น
โอ้โห เดี๋ยวสุดยอดเดี๋ยวขอน้ำป่าหน่อยอีนี่
เออแม่นเอามาก็ได้กับอันนั้นเป็นตรงอย่างเงี้ยถั่วดิน
มันได้กำไรไปเลยนะเจ้าหก
อะ
ร่องเออ
พันเลยนะ
ไปว่ากำให้
เห็นใจละ
เอออย่าขาเจือ
เดี๋ยวพอ
นี
ปูนปูน
่
ปีแรกนี่มันจะได้
เออ
เป็น
ครับ
ของพอนี่
หน้า
ดินมันแข็ง
เดี๋ยวมาเกิดปวด
เลื่อน
โอ้เดี๋ยวพอหัว
เลย
อืม
กระเป๋า
แข็งโอ้ยมันสอบดินแข็ง
เนี่ย มาอู้กับบ้านเฮาเนี่ยมันถึงขนาด
เอายาฆ่าเชื้อมาหน่อย
อืม
เนี่ย
มันต้องอู้หยักกับหมูนี่นะ
เราอะ
มันถึงได้ได้อยู่มันเลย
เออ อืม
ไปไป
มันก็ถึงแต่มันจะเป็นปี
ใส่ยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
เปิดเอา
มันได้
นะครับ
ลงคลิปลงคลิปบดียกเราเอาแก้วสอนไว้ก่อน
เอาอะไรกันเป็นการธรรมเนียมธรรมเนียม
แต่ว่ามัน
มันยกแก้วมันทิ้งของเรา
อืม
กับน้ำผึ้งเหี่ย
ถ้าฆ่าเชื้อมันมันนี่นะ
นัดเลย
โอ้ลุงหมายจากปีนี้มันประมูลแปลงมันเชียงเก่าบุกเบิกไข่มันนักปีนี้จะมาได้ปีหน้านะได้กำไรน่ะ
แม่นมันแบบเปิงเนาะ อืม
โอ้ถ้ามันงามถ้ามันงามก็ได้อยู่
ธุรกิจคุณอู้
ที่จะงามตัวเดียว
เรื่อง
ปีนี้ลงทุนมันหมื่น
การเรื่องงาน
จะ
ไป
เออยอดกลางเนาะ
แก่เดียว เสียเดียวได้นะ
เออครับผมเนาะ
เดียวเดียวเนี่ย
หกพันเนี่ยเบอร์คือเกิน
อืม
จะไปว่าหกปันกับบุกเบิก
ตามตามระเบียบ
เออเนาะ
กับมันที่ให้มัน
ก็ไม่อยู่หกพัน
ครับ
หนา
อยู่เขาเขาเป็นเขาเขาบอกคือเจ้าเดียวอี
กินล้อช้อนกลาง ครับ อืม
เอาให้ตาม
แล้วแต่ลุงหมายความขึ้นไปมันยังกับเขา
ครับ น้อยๆ โอ้นี่ยุคเก้าศูนย์นะครับนะ
แต่ว่าหมายหมายหมายถึงว่าถ้าพระเจ้าแม่พ่อปุ่นคือสามปีก็เนี่ยปีสองนี่จะโอเคอยู่จะได้คืนนะให้กำ
นั่นแหละ ก็สามปีก็เจ้าอยู่นี่ไม่หกพันหกพัน
ถ้าถ้า
เออก็ไม่ได้กับฉันถ้าว่าบ่ได้ลงทุนนั่งหนาปีแรกได้
ถ้าหนุ่มอย่างนั้นจะเอาแน่ไปเยอะ
จะหันออกจากน้ำอ่ะเนาะ
ได้นะ
ปีนี้ลงทุนเที่ยงเก็บสองหมื่นก็ลุงหมายหมื่น
ครับ
เอ้
ปลายเก็บสองหมื่นแล้วเลย
ยมันจะได้แปดหมื่นพอเลย
ได้ละวันนี้ได้ตีละ
อ่า
ได้ทีแล้วเนาะ
กับแปดหมื่นเดี๋ยว
อาเจียลงไปก็ด้วยละ
ของพูดทำล้อ
ครับอืม
ก็ก็ก็อ่ะมันจะได้
ไอ้รถอะไรจิ้มมา
ก็มันเจว่ามันจะได้ว่าเจ้าเดี๋ยว
นี่นะเอามา
ฮะ
แล้วนะปีแรกมันจะบ่แทบจะบ่ได้อย่าง
จิ้มเหรอ
ฮะ
แน่มันจะบ่เหลีย
จิ้มเหรอ
อีหลี เหมาะล้ำ
ถ้าเจียด้วยเห็นน้อยเลย
อืม เออไม่ลืมเนอะ
เนี่ยมันปะติดเหนียวจังว่าเดียว
แซ่บ เดี๋ยวผมบอก เอฟซีบอกเลยคือหาทีมงานเมียนายด้วยเนอะวะ อืมมันจะละหมดก้าเมีย อืม
มันเคยเนี่ยมาแล้วขนาด
นี่ครับ
ไปได้ไปเกียร์รถมามาเออฝารถมาพอก็กะ
สามสามสี่ไร่มันได้ สี่ห้าหมื่นนี่
เออรถหม่ำรถไถ
เออ มันได้หรอก
ฮะ
อืม
ได้เนาะ เออ
นี่พอรถ
นั่นไง
นะครับมันเมินได้กินนะหนู
ที่ไหนมันใส่หมดเลยว่า
หนูปุ๊กหลายตัว
มันมีแข่งมือ
ในหันในนี้เนาะ
เนาะ
ลุงหมายถ้ามาคู่แข่งมันก็ต้องจ้างรถอ่ะ
นั่นเนาะ ครับ
มันต้องจ้างรถมั้ง
ไปคุดว่าไปเลยปุ่นจะรถ
เหมาะ
เดี๋ยวเปิ่นก็คว้า
หนูนี่แป้งหน่อย
อาหารเป็นบ้านๆนะกะ
ของหมายนี่มันได้หกแข่ง
เออเราอาหารบ้านเรา
อาหาร พื้น
ขึ้น
นะครับ
เมืองเขา
แปลง
แม่น
คุดยาก
เอารถเอารถจูนหมดอ่ะ
อาหาร แบบบ้านนอกบ้านนอกเขานะครับกินกันได้เนาะ
รถนั่นก็ต้องจ้างรถแหละมันมีรถ จ้างรถไปทำ
กินได้จ้าง
ใบหมัก
ไปอีมันเป็นท่านี่อ่ะอีขึ้น
บรรยากาศอืม
คว้า
ก็
อืม
จูนขวางไว้หันเอาเก็บทีหลังเนาะ
อืม
มันจะออกก่อน
อื
เออใครนะ
มบอม มันจะไปทางใดเลยเอาเนี่ยมัน
เปิดไฟหมับหมับ แวะนี่สักกำ
ใส่อบต
แปลงแปลงอ่ะ
เนาะ
ตัวใหญ่ไปนี่มันต้องเอาเลยถ้าตัวกลางไปนี่เออ
อืม อืมนี่อบตก็นี่
ใจก็
กว่าเปิ้นหู้ก็มีคนเข้าเอาเล็กปาดนะฮันเนี่ยเพียงเนี่ย
ลูกหลานแต่ก้นมาเป็นปุ๊ก
กี่คนเมืองอะนะตั้งรอ
เล็ก
งอ
นั่นไง
ตั้งรออ่ะ
หกเป็นเจ็ด
ละแล้วอยู่ทางนี้ละ
โอ้
โอ้มีสองชุดจ้ะ
ไปครับที่ไหนมา
ชุดมันใหญ่แล้ว
ดีครับดีครับผมดีครับมามาเชิญ
มัน
เดี๋ยวว่าให้ใหญ่
เชิญกินข้าวด้วยกัน
มันเสียวน้อยอยู่อ่ะมันเสียวนั่น
อืม เอาละเอา
ชุดมันใหญ่
กูเสีย
เอาไม่บดีเอาละอืมมาแล้วครับทยอยมาละ
แล้ว งั้นควบคุมเสียง
ยุค ยุคเก้าศูนย์แล้วกันปอไปดีเจนี่เด้อ
ไปควบคุมเสียง
ดีเจอะเดี๋ยวมาลำโพงกับตั้งนี่แล้วอ่ะ
ขนาดปลาบูแต่คืนนี่มันเป็นปึ้งใช่ไหม
ฝนตกเนาะ
บ่บ่บ่
เออ
ทำได้
ล้อฉันก็ข้ามล้อ
เดี๋ยวบอกว่าเขามาปิ้งอะฮะ
ไอ้ใจว่าถ้าไอ้โดนหนาว่ะ เมียว่ะไปครับถุยว่ะ
ไอเอโคตรจังล่ะ
เออ
มาบอกเขายังเดี๋ยวเขากินก้อนหน้าได้สิบเอ็ดปุ่นแน่
ก็แน่ล่ะ
โอ้ตอนที่มันติดโควิดมาเนาะใกล้กันล่ำ
ว่ามันเตะกำผ้าแหว
มาเชิญไหมเชิญ
เพราะว่าปีนี้มันที่หลังเพ่นี่ปีนี้มันจอดมาที่หกเพ่
จะเฮ้อโทรบอกว่าดิฟไปครับไม่โค้กมพูกอ่ะ
ไอ้ใส่ มือดีเจครับนี่
แล้วมาว่าสิบเอ็ดเขาเพ่
กิ้วกันแล้วไอ้หูกะ
ยุคเก้าศูนย์
โดนโดน
อร่อยอร่อยอ่ะ
ครับ ทีนี้ไอ้ใช้จะจิ้ม
มันอยู่ที่คนขายกันเรา
น้ำผึ้งผสมมันมันลันดี
แต่เราเขาบอกเขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิสกี้
โอ้เห็นนักไม่
ปั่นกันกินนะกะ
ว่า
โอ้ให้มันหมอห่อนแหละ
ฮะ
เนี่ยเราเขา
หมอห่อนแหละกินได้แหละ
ได้เนาะ
โอ้ผมยาบำรุงมันได้เล่าไปกินนักหนาถ้ากินนักไม่รู้ต้องน่ะ
ถ้าถ้าบันไดตามเป้าหมายเลย
อ๋
โอ้โห
ห้าสิบ ในเจ็ดสิบ
อ
โอ้โห
ก็ยันกินกาแฟกันนะกินกาแฟนี่น้ำผึ้งนี่
กิน กาแฟกะกาแฟดำ
น้ำผึ้งนี่มันต้องแจ้น้ำตาลเลย
อ่า
ขอยืมมั้งเด้อ
มันต้องเปลี่ยนก่อนนะ
อืม
อ่า
อันนี้มันสูตรบักเก่าหมูนี่นะ
อ้าวขอจิ้มมือน้ำมือไปบอก
สายแต่
เออ
เอาให้หน่อยกะ
นี่ตึ้งไปเอาจังหวัดทินไอ้ใช้ห้องเอาไอ้นะเพิ่งสายไปเหี่ยวนี่
มาละอบต
อันนี้พอจะมีเทคนิค นี่ไปอาจารย์คนนี่ว่าจะหู้
สั่งได้ครับสั่งได้
สวนกันไปสวนกันมา
ใส่ออก
ราคาสองเก้าเก้านะครับ
เนี่ยครับ อ่า
อืมการส่งต่างหากนะครับเด้อ
ได้ดีได้ขึ้นละ
อืม
ได้ทีนี้สามร้อย ถ้าไม่เท่าถึงหวานแล้ว
มาละอบตครับเชิญเชิญเชิญอันโอ
สวัสดีครับเพราะนั้นรอดพ้นจากการกักตัวเนาะ
้ รอแล้วรอแล้วดอกไก่หัวนี่กะ
ตัววันนี้ตัวดี
ไอ้จิ้มมา น้ำผึ้งน้ำผึ้งไปได้น้ำผึ้งปลาของ
ได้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 เดี๋ยวผมแก้ไขอยู่
ของแต้ของแต้ อืม
โปรดิวเซอร์จิ้มพอ
อืมครับ
เฮ้ยมีปัญหาอย่างนั้นนะ
อันนี้มือ
นี่
เครื่องเสียงอืม
เอ้ยไอ้โมไอ้โมฟ้า
อืม
ทำสัญญาแล้วก่อนปีใหม่
กินเป็นยานะไอ้เนาะ
กินเป็นยา
แน่นอน
ต้อง
ครับ
เชื่อมา
พอก่อนเลย
ผมไม่ได้กินนัก
ดี
พอแค่แล้ว
นัก
ว่างๆก็รถไปจอย
อืมแก้ว
กินนักกินนักจะรู้ต้องครับ
จะบ้าเอาซ้ายเด้ออย่าได้ตักซ้ายเป็นแรงก็ไปเอามาเห็นเถอะของเที่ยวกันก็
อ๋อครับ อืม
เดี๋ยวล้ำกินล้ำกินก็เดี๋ยวรู้ต้องไง
เอ้ยหมอให้กิน
<laughs>
มันก็พอ
เอออ่ะนี่ครับ
มาแล้ววะไอ้โทรศัพท์มาแล้วอ่ะ
ล้อบอกกินตะกำหมอ
ม่วนม่วนในวงไตนะครับ
อันนี้อย่างก็นี่
แต่ทีมงานเชียงรุ่งก็ยังลืม
นี่ก็ต้องเอาเก่งว่าห้ามมา
อ๋อแกงหนูไอ้แกงหนู
ฮะ
ได้
แกงหนูแกงหนู
ไอ้
ลอง
เนี่ยก็เป็นลูกเลย
ลองจิ้มลองทำเสื้อพอ
อ๋อ
ได้มาหลายตัว
ก็ได้จะน้ำก็เรา
ครับ
ละจะเล่าอยู่
เราอยู่สาม
จริงเหรอ
จิ้มจัดก็โดนน้ำกะ
คืนนี่
เก็บไปแล้ว
อืม
โอ้โห
อืมแกงหนู
เข้าใจป่ะ
ต้องขาวบ้านเฮานะกะ
เออ
ลายตัวเอามา
เออ
หนังเหนียวน้อยเด้อ
อืม
เดี๋ยวนี้ล็อก
หิน
อืม
หินแต่ นั่นน่ะ
หนู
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 หนูปุ๊บ
เออเออหนูไง
อ่ะ
หนูหลายตัวครับ
ยังไงยังไงลองจิ้มมาอีก
คนมีไหมแล้วเนี่ยตายบ้านหน้าเอานะ
ครับ อืม
แน่นอนเกี่ยวนะเดี๋ยวผมตั้งหลังเดี๋ยวผมมาเจ๊ไก่คนเดียว
น่าจะเทอะคุณเทอะ
โอ้คู่กันมาแล้วเหรอ
ไฟมันอยู่ตอนนี้พอดีมันแจ้ง
สัญญา ทำสัญญา
ยอดแสงเออ
กูป้อมไข่ลัก
อ๋อกะ
ได้ไอ้เนาะ
ล้วนพลาดในล้วนเขากูยิง
เออครับ
โอ้ยอยู่บ้านอยู่สวนบุ
อืม
ไอ้วิ่งได้ตามใจ
มันละกันงูนี่นะครับช่วงนี้อืม
แต่ถ้าฝนตกได้ดู
ชีวิตส้ม
เออหัวหน้าคมสันพี่ก็เนาะเดี๋ยวไปรีวิวกันครับ
แล้วอ่ะ เดี๋ยวไปพอเพิ่งมัน
เออไปพอน้ำผึ้งก่อนนะครับไปพอผึ้งก่อนวัดแต้บัดแต้
แล้วติน
ผมตกเราขึ้นล่าง
จะไหน
ยังยังพอ
เน่าอ่ะ
<laughs> เมียขาง
อันนี้น้ำผึ้งสูตรน้ำนะนี่พอนี่สี่จุดผม
โอ้โด่ง
ไอ้พวกนี้
ก็เออตึกเตี้ย
นะ
โอ้ สวัสดีเชิญครับเชิญครับ
ผมปางมาคนนึกว่า
เดี๋ยวไผ่ไผ่
ป
เออใครเอา
ลักคนแล้ว
าโท
น้ำโฮสหน่อยเนี่ยตอนนี้แรกหลัง
ว่าคน
สวัสดีโดง
จากโฮสน้ำโฮสแล้วก็ย่ำเนาะดูดิ
อ้าว
ครับผมปาดตกปัตตมาน้องมาน้องมา
นึกว่าฝนตกวันเดียวได้
นะ
ชุดบอกว่าตายทั้งนั้นเลยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
จมวันนั้นมันละ อีดับใหญ่
ย่อ
เออยอกบ่อยอก
อันแก้วคนไหนอ่ะ
อืม
ชอบแก้วมั้ง
เออ
ตายมึงยัง
สองคนเดียวเลย
เออ
คนก็บ้า
ลงเข้าไปเลี้ยวไส้ เออในตู้เนอะแก้วอืม
จึ๊บ มันเข้าไปคิดเปิ้ลของเราก็ทำดากันถนน
กำนี้เอาอัน
เดี๋ยวน้ำมันก่อน
รถดับปบลงกำเดียวหมดหลึง
ไม่เส้งเนอะ
ไม่ไปเกี่ยวกับได้
โอเค
มันต้องถาม
เออ
ยาคนเท่า
ไม่เส้งเลย
ไอ้ ไอ้แก้วหลอดฟ้า
โอ้คน
วันนั้นนะวันที่สิบสามนะเพียไปนอนห้องซ้ำไม่ยังเป็นอย่าง
ตาย
ใจผมกว่ามันได้นะ
ใส่นักนักปอปอ
มัน กว่ามันปิ๊กเขาบอกเขาแก้ไขปัญหา
ที่การ
โอเค
ยังไง
ใจ
เออเว้ยดง
โอ้ใจ กำลังหนัก
ตัวลืมจ้อนเนอะอืม
กำลังเวลา จางจ้อนมั้ง
เออไป
เดินหยัก
ป้ามันก็อ่าน
จัดการเลยอืม
โอ
ธรรมดา
้
มัน
นี่เขาแก้วหลายห้อง
จม ธรรมดาคิดเปิ้ลอ่านธรรมดาของมันอยู่แล้วมันก็แม่กระทมดินแม่กัน
เอ้ยจ่ายแต่
อดเอา
เนี่ยครับ
ฝนโต๊ะมันก็
อดเอา
เออ
ต้องจม
อดเอา
ยุค
คนจม
อยู่น้อยหลวงเนี่ยมันยุคเก้าศูนย์ยุค
นี่แหละชาวบ้านคนเตียวนะ
มันนะสองพันเนี่ยศูนย์กัน
ไอ้คนที่มันเตียวก็มาจม
เออได้ฮักกันนะครับหมู่บ้านอืม
ไอ้นวดน่ะมันก็ไม่ได้จม
เอามาตรฐาน
ที่อู้ถึงว่า
เอามาตรฐานตามกระทรวงเพิ่น
ไปแย้งมาแล้วนี่ว่า
เนาะ
มา
มันนี่นะ
เออ ไอ้โดงนี่เพียเข้าห้องนะว่า
รอดซ่อนห้ากิโลพี่อ้าวก็อ้าวไปจมเนี่ยรถไอ้มัน
หลอดได้เลย
ช่วย
สแลบหรอ
อืม
ด้วย ขอใส่
เดี๋ยวเนยอย่างโหลจะหอมไหล
สังฮอตแห
เออ
เอาเอาซ้าย
กำเด้อมา
เออมันเพียเข้าห้องว่ะ
ปูนังดักถึงได้เขาโจแล้วเอาเฮ้ยนะ
มาขึ้นจะฮอดเฮาเพียเข้าห้อง
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างเฮ้ยดักปิง
มาเดี๋ยวเฮาจะกินข้าวกำ
ต้นไก่
แหงกำเต้ไปเอาจอด
สายนักล่ำอ่ะทีเดียวได้อ่ะ
ได้
จะไหล
ไอ้ได้อืม
นั่นน่ะนี่น่ะ
ก็เลยห้องได้ที่แม่ของห้างกับแม่น่ะซ้ายกล่องโป๊ะโป๊ะนอนแล้วที่มัน
ปหลวงไม่ได้ปหลวงมาครับปหลวง
นกเดียว
ทั้งกลางหันกล่องน้อยกันกลางเอ็นกลาง
ฮัลโหล ดง ปหลวงเข้มมา
มันมันมันแต่มันกี่เคลียร์ผมเขาผมลุก
เนาะ อ่าเนี่ย
เงินล้านมาเดี๋ยวนี้นะ
โอโอเค
ผมเขาเนี่ยเอกสารกัน
อืมโอเค
กำลัง
อืม
เปิ้นโทมได้ย่ำ
มาบือเนี่ย
อืมเซ็นก็เซ็นกันล้านอืมอืมเอาเอามาต่อยพิกล่าเลย
จันถึงวันฝนตกไปทำจากได้ ก็ย่ำว่านะ ไอ้ไอ้หมู่ที่ลงเชียดเนาะพยาบาลว่าลง
ไปละไปละ
อืมโอเค
แต่น้องแดงซ้ายก็แม่น
พอบ่
มามาครับ
กับห้องที่หมอที่หมอ
ครับผม
ไอ้ก็จะขอตัว
ไปจะหู้นั่นเนาะ
เออ
แล้วนะ
แดงกี่ใดน่ะ
พวกถ้ามีของแปลกในห้องพัก
ขอตัวเหมือนกันเนอะ
นึกออกถ้าเฮาให้จะหู้
เออ นี่แกงหนูเนาะ
มันแต่
เมาะ
บนโตดไผได้เนาะ
แกงหนูแกงหนูอืม
แกงหนูได้แกมเก้าจะไป
อืมมันจะลาบยังไม่ได้ลาบสัก
อืม
เมนูแมงจอนว่ะอืม
กำนี่กะ
เนาะแมงจอน
แม่งอแต่เฮาแกงเขาดัง้แก้
โอ
ตักหลาจะลาบระดับ
แล้วไผจะแต่งแฮมอ่ะมันมาถึง
เนาะ
สอยอแล้วยันมาข้างลาบ
เตี้ย
เออ
มาถึงก็เจ็บตาย
อัน
เก้าศูนย์สอง
ว่ะ
วันผูกตั้งผู้ช่วยล้วนไปเอาแมงจอนมาลาบลาบแมงจอนผู้รอดู
ศูนย์รวมกัน อี
หมูไม่ได้อยู่นะ
เมนูเนาะว่าจะไปใจ
แต่เราใหญ่ผมว่านะว่าเงี้ยเต้เต้
ว่าจะตั้งแมงจอน
ลาบแมงจอนอย่างกะ
มันตายจังนี่เนาะ
เนาะ
ลาบมีอ่ะลาบมีแมงจอนนี่อ่ะวันนั้นน่ะป
โอ้ยมาแตงดังกันนี่ละเบียดแกนน่ะ
เออ
สอจะเอาประหยัดมือละ
มันตายเนี่ยโซ่เนี่ยก็ได้ว่ะ
ลาบ
วันผูกไว้แปลง
มันบอกป้า
ลูกพี่
กีดใส่ก็มอกีดขวาก็มอเนาะ
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ดอยหลวงนะครับเนอวันนี้แกงอ่อมหนู
ลูกพี่เอาเอลฟันผม น่ะ
อืมลายตัวเนาะ
แล้ว เอล
คนหู้ก็ดักไว้นะครับเนอ
ที่ของจากของเอารถ
แล้วตัดมาใส่
อ่อมหนู
บ้านป่านี่กันหลายเหมือนกันนะโบโบอ่ะ
เป็นบรรยากาศที่สุดยอด นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำที่ป้าไป
เดี๋ยวจะเปลี่ยนบาร์ยาวๆเลย
ธรรมดาก็เจ๊เสียงแต่งเนาะ
ทางไหนผมก็คอยติดตามนะครับ เพราะว่า
เจ๋งอ่ะ
เออเสียงแต่ง
อยู่กับยุค
ลูกพี่ไปด้วยผม
เก้าศูนย์นี่นะยาวอยู่
กราบผมป่า
แต่งเนาะ
เอ้ยเสียมันก่อยมันนัก
มาอยู่ได้โดนนะครับเนาะ โอเคนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ
แต่ฮะเรื่องเงินบอกว่าตั้งแล้ว เพราะว่าอย่าให้ผม
ดอกแหม
อืม
ถ้าเขาตัดต่ำลงไป
คลิปหน้าจะ
นี่เพราะว่า
มันก็พอดีแบะ
มีเมนูอย่างแหม
ก็เสียมันป่าเลยเอ้ยสอง
หรือจะป้าไปทางไหนก็คอยติดตาม
หกร้อย
กิโลนั่น
นะครับเนอะ
ค่าเสียมันหกร้อย
อืมวันนี้กำลังอู้กันอยู่
หกร้อยกิโล
ราคามันน่ะ
เรื่อง ปาล์มน้ำมันผ่องอย่างผ่องหลายอย่างนะครับ
สองกิโลอะถึงกับยาจะถึง
เสียงแต่งน่ะ
โอเคครับในคลิปหน้าไปกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สองวันนี่ป่าเลยตายละ แต่แกตันอ่ะเพื่อบางครั้ง
ถ้าเขาฟันป่ายลำ
ผมจะได้วิธีจะ
วีรับละ
ปรับมัน
ครับ